สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ถึงใครจะมอง ว่าฉันดูงมงายที่ฉันยังปักใจ และยืนอยู่ตรงที่เดิมมามันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนคืนแต่จะทำอย่างไรในเมื่อใจยังไม่ลืมเธอ ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใคร สักคนเข้ามา แล้วฉันก็พบ ว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่าหากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ที่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ที่ฉันขอเพียงเท่านี้ Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาใจ เหงาใจ Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. อยู่เพื่อ คิดถึง เธอ ยังคงเหงาเหงา เดี๋ยว ครับในช่วงเดือนนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคน มีกำลังใจเพื่อลูกหลานและประเทศชาติด้วยนะครับผม พวกเรา Mirror นะครับก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับที่ ช่วยมาสร้างความผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆให้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ตื่นขึ้นมาฟังด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ทิ้งท้ายด้วยหนึ่งเพลงนี้นะครับ เบาๆแล้วกันนะฮะ รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสีย ใจผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าเมื่อชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรัก พียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว No เรื่องเรื่องราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันเลยโยนมันไปไกล คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียวขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณและจะมีแค่ คุณคนเดียว มีแค่คุณคนเดียว นั่นคือ ประเทศไทยขอบคุณมากครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับน้องๆวงกระจก <laughs>
Mirror ครับผม
ก็พี่เป็นคนไทยพี่ก็พูดภาษาไทยดิใช่ป่ะ <laughs> นะคะขอบคุณที่มาช่วยเวทีของพวกเรา อยู่เป็นประจำเขาเรียกว่าถูกใช้งาน
ยินดีมากครับ
ดีมากเลยเดี๋ยวเราเอ่อสัมภาษณ์ take สองดีไหม Mirror take สอง <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็ให้ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนิดนึง
เอ่อสำหรับตัวผมก็ประชาชนคนหนึ่งนะครับที่เหมือนพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าพวกเราไม่ร่วมใจกัน ไม่ออกมาแสดงพลังแบบนี้ ใครก็ไม่รู้หรอกครับว่าความถูกต้องความดีงาม มันยังเหลืออยู่ ถ้าพวกเรายังนิ่งอยู่ความถูกต้องก็จะถูกลบเลือนไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้อง
เรา สู้ต่อไป
หลอมรวมกัน แล้วก็มาร่วมสู้กันที่นี่ในยกสุดท้ายถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆ น้องๆ วง Mirror ทุกๆท่านนะคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยแล้วก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
<laughs> ลืมโทรศัพท์ให้รางวัล